สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายดานะคะ จากปูนาดาราฟาร์ม สิพามาเบิ่งการขยายพันธุ์ไม้โดยบ่ต้องใช้กาบักพร้าว
ใช่
บ่ต้องใช้อิหยังหลาย ใช้แต่ดินทรายกระถางหนึ่ง
เพราะว่าขยายพันธุ์ด้วยการควบแน่น โดยไม่ต้องใช้ราก แล้วเดี๋ยวเขาจะสร้างรากใหม่เอง เราจะกินผักสดอยู่ตลอด
จะได้กินผักสดตลอด กินผักเป็นยา กินปลาเป็นหลัก
แล้วเขาก็ใส่ถุงตรงนี้ เอาตัวนั้นมากันย่า เอาตัวนั้นมากัน ไอ้ที่ใส่กาแฟเห็นบ่นี่ ใส่กาแฟนั่นน่ะ ข้างเสา
อ๋อ อันนี้มีผักหยังเนี่ยคะนี่
อันนี้สะระแหน่
มีสะระแหน่ต้น
แล้วก็ผักแพว
ผักแพว ผักแพว ผักแพรว
ผักแพว ผักแพว
เอาไว้จังซี่ล่ะวะติ
แม่นครับ บานกะเฮาก็สวมถุงบาด จริงๆ น้ำตัวนี้ คันเขาเท คันเขาบ่เทออก คันขี้คร้านเท เอากะ เอาถิ่มไว้ อย่าเพิ่งสวม เดี๋ยวมันสิระเหยออกเอง
อ๋อ ให้น้ำมัน ให้
จนกว่ามัน เขาบ่เหลียวบ่เห็นน้ำ แสดงว่ามันใช้ได้แล้ว เขาจะมาสวม สวมไม่ให้อากาศเข้า
สวมครอบเฉยๆ
แม่น สวมปิดให้สนิทนี่
เบิ่งค่ะ เบิ่งวิธีนี่ นี่ เรากำลังสูบถุงยาง
สวม คือบ่ให้อากาศเข้า ว่าไง คือความชื้น ความชื้นมันสิบ่ออก
อ๋อ
นะครับ เอายางรัด รัดให้แน่นเลย แล้วก็ทิ้งไว้ในร่ม
กี่วัน
เอาไว้ในฮ่ม
ประมาณ 1 อาทิตย์
แล้วค่อยเอาออก
แม่น
1
ประมาณ 1 อาทิตย์ บาดนี้ อีกตัวหนึ่งที่ประหยัดเวลาแน่ว่ะ แต่ว่าดินทรายก็ใส่ตัวนี้คือกัน แบบเดียวกัน
ทรายก็ใส่
แต่ว่าสิบ่ได้ใส่บ่ได้หลาย แต่มันเหมาะสำหรับพวกกิ่งบักนาว กิ่งบักนาว กิ่งมะม่วง มะม่วงหม่องใด
อันนี้บ่ อันนี้บ่กิ่งบักนาวเดี๋ยวหนูสิกลับไปเฮ็ด
แม่นครับ ใช่ครับ
เดี๋ยวหนูสิกลับมาเฮ็ด
ไม่ต้อง ทิ้งไว้เลย 1 อาทิตย์
คือบ่ต้องหดน้ำ คือจังได๋ก็บ่เหี่ยว เนี่ยที่มาแบบนี้เห็นบ่ ถ้าถึงน้ำแล้วสิบ่มีเหี่ยวเลย แบบนี้ล่ะฮอด จนฮอดมันแตกหัก
อ๋อ
จะไม่มีเหี่ยวเลย บานมะนาว เอ๊ะ ขันไปเฮียนี่ โอ้ มะนาวพันธุ์นี่คืองามแท้ หนูขอจักกิ่งเด้อ
เออ
กรรไกรอาวุธของเราที่หัวใจเกษตร
เออ
ตัวนี้ต้องไปศึกษาดูงานเนี่ย เตรียมไปเลย พ่อบอกม่วงกิ่งงาม หนูขอจักกิ่งเด้อ จักยอด
อันนี้คือบุคคลต้นแบบเกษตรพอเพียงค่ะ
แต่ว่า
ตามรอยพ่อเลยคนนี้ค่ะ
ใส่กรรไกรอยู่ไสยา
บ่มีสารพิษเลยในบริเวณ ในบริเวณ
เดี๋ยวจะ
ที่ของเพิ่นนะคะ มื้อนี้มาศึกษาดูงานค่ะ มาศึกษาดูงานนำเพิ่น เพิ่นเป็นศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีด้านการพัฒนาที่ดินของกรมพัฒนาที่ดินนำนะคะ แล้วก็เป็นศูนย์เรียนรู้ เป็นศูนย์เรียนรู้เรื่องเกษตรอินทรีย์ค่ะ มีหมดทุกอย่าง ดก ปลอดสาร ไร้สารค่ะ พู้นอยู่ฝั่งทางพู้นสิมีต้นบักพริก ปลูกบักพริกบักเขือ ปลูกต้นไม้ใหญ่ไม้น้อยผสมกันค่ะ ดีดี อยู่บ้านหนองเป็ดค่ะ หนองเป็ดหมู่ 4 ตำบลหนองเป็ด อำเภอเมือง จังหวัดยโสธร โดยคุณพ่อเจริญ ค่ำโพค่ะ หลายๆ คนอาจสิฮู้จักเพิ่นแล้วนะคะ แต่ว่ามื้อนี้เฮามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนำเพิ่น บ่ได้แลกดอก มีแต่เพิ่นให้ <laughs> มื้อนี้บ่ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้เลย มีแต่เพิ่นเอาให้ มีแต่เพิ่นเฮ็ดให้นะคะ นั่นนะ ดีดีค่ะ
ไม่ทำไม่
คือลักษณะแบบ
กิ่งบักม่วง
เป็นดินเนาะ เป็นดิน เอาออกเลย
กิ่งบักม่วง
ใบเฮาก็บ่ต้องเอาออกเบิด เพราะว่าให้เขาสังเคราะห์แสง จงให้เขาสังเคราะห์แสงซื่อๆ แต่งไปเลยครับใบ ตัดที่ก็ได้ สังเคราะห์แสง
จ่งไว้ วันเถาะตัดออกแต่จ่งไว้
คือให้เขาปรุงอาหารแหละ สังเคราะห์แสง
ยอดตัดออกบ่ยายเลิน
บ่ครับ
ไม่ตัด
อ๋อ ยอดบ่ตัด
ที่นี่เวลาเฮาสิเสียบ
อย่าบอกเด้อว่านี่เอาไปใส่ได้เลย
เนาะ อันนี้สมมุติตัวอย่างเนาะ
ค่ะ ค่ะ
จะทำเป็นปากฉลาม
อ๋อ
และมีดเขาจะกรีดเป็นแผลให้เขา
ให้รากมันออก
ให้รากมันแตก ตรงนี้เป็นดิน บนเฮาสิใส่ดินประมาณนี้ แต่ว่าเฮาเสียบ อย่าไปถึงก้น
เสียบสักครึ่ง
แม่นครับ เสียบสักครึ่งหนึ่ง
เสียบครึ่งทาง
เพราะว่ามันดีอย่างหนึ่ง ถ้าเฮาใส่พลาสติกพวกนี้ มันสามารถที่มองเห็นรากได้
อ๋อ
เวลาเขาแตกแล้ว มันแตกรากเลย ถ้ารากเป็นสีน้ำตาลถือว่าใช้ได้
ยายเลิน หนูมีเรื่องหนึ่งหนูอยากถาม ต้นบักฮุ่งเฮ็ดจั่งใดจั่งสิขยายได้
ขยายบักฮุ่ง วิธีขยายเราต้องทำสาวก่อนเด้
แต่ควบแน่นบ่ได้แม่นบ่
ได้คือกันครับ แต่ว่าต้องตัดก่อน
อ๋อ หมายความว่าให้มีกิ่งน้อย
แม่นครับให้เขาแตกกิ่งใหม่แล้วเขาตอนเขาเรียก
อ๋อ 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 เออ
ประมาณนี้ เขาสิมองเห็นราก
เดี๋ยวเจอดีบักฮุ่ง
ไม่ต้องเจาะรูเหมือนกัน
ไม่ต้องเจาะ หาพลาสติกบัด ซื้อพลาสติกมาบัด ว่าอีหลีอยากให้ดีที่สุด อีกอย่างหนึ่งก็คือ เอ็มร้อยกับกะปิ เพราะว่ากะปินี่มันมีสารไคโตซานอยู่ ช่วยเร่งราก เฮาสิเอากะปิเข้ามานี่จักประมาณส่ำนี้ แล้วก็ผสมน้ำเอ็มร้อยเฮา เครื่องดื่มเฮานี่ มาคน คนดีๆ เลย เวลาเฮาสิจิ้มตรงนี้ปุ๊บ
จุ่มซะก่อน
จุ่ม
อ๋อ
มันสิซอย
มันสิเร่งราก
หรือคันย้านบ่ผสมผิดๆ ถืกๆ ไปซื้อน้ำยาเร่งรากมาหนึ่งขวด ก็ราคาแค่ 80 บาท ก็จิ้มลงไป ตอนนี้ก็เฮ็ดลักษณะเดียวกัน อย่าเอายอดไว้เยอะ ใบไว้เยอะ เอาไว้ให้เขาแค่สังเคราะห์แสงเท่านั้น แต่เฮ็ดแบบคือกันครับ หมากม่วงครับ ทำเป็นปากฉลาม
ปากฉลามแล้วก็กรีด
กรีด แล้วก็เหน็บลง สอบหนึ่งบ่กี่บาทดินทราย พอได้ถึงเยอะ
เออ
ทีนี้ถ้าเฮาสิสร้างรายได้ อย่าไปมองข้ามเด้ มื้อใดเฮาว่าง เฮ็ดงานในร่ม แล้วก็เฮาปลูกขยายออกหลายๆ บาด เออ มันพอขยายเห็นบ่ อยู่โบกปูนนี่เดินมานะ เฮ็ดหลักสูตรเดียวกันนี่ เฮาเตรียมดีแล้ว เฮาไปเหน็บ มันก็หดปลวกเฮาธรรมดา บาดเวลามันแตก แตกว่าปุ๊บ
ยายเลิน เดี๋ยวหนูสิมีรายได้แข่งกับยายเลินได้บัดนี้
แม่น นี่แหละง่ายๆ โอ้ ผมอยากให้คนมีรายได้ครับ ขี้ร้ายเจ้าของก็ได้กิน บาดสร้างรายได้เด้ ผมบอกตรงๆ เลยเด้ บาดเฮาก็หา ผมบ่ตายเด้
เออ แม่นอีหลี โควิดล็อกดาวน์ ล็อกดาวน์ทั่วประเทศ 2 ปี ยายเลินบ่อดตายแล้วว่ะ
สงครามโลก คนในห้ามออก คนนอกห้ามเข้า ปิดเมือง ผมก็บ่ตาย
เออ โอ้ สุดยอด
เพราะว่าอยู่นี่เพราะว่าผม คือย่างไปก็เท่ากับว่าเขาเปิดของในตู้เย็นซูเปอร์มาร์เก็ตเฮานี่แหละ
นั่น
อยากกินนี่
นั่น ซูเปอร์มาร์เก็ตดีๆ นี่เอง
อยากปลาก็นี่เนี่ย พนังสิปลาย แล้วมื้อก็ได้มาเป็นโล 2 โลพุ้นเด้ เฮ็ดคือกันครับ แบบเดียวกัน ควบแน่น ควบแน่น
เออ เฮาย่างเข้ามาในซูเปอร์มาร์เก็ตได้มื้อนี้
แต่ว่าเห็นบ่นี่ ถอนไปเห็นบ่ ฮากแตกขาวสวยเห็นบ่
เออ งามหลาย มื้อนี้ละมื้อสิได้สะระแหน่แล้ว
บาดนี้ขยายออก ขยายออก บาดนี้ มื้อใด อสม. ไปประชุม
<laughs>
ไปวางขาย อสม. ก็ได้
เอ้ย วางขาย อสม. เป็นกองทุน ยายเลินว่า <laughs> เอา สำหรับมื้อนี้เฮามาลอยเอาความรู้ยายเลินนะคะ มาขอผักขอหญ้าเพิ่นไปปลูกค่ะ มาขอความรู้เพิ่นพร้อมในการเฮ็ดอยากเฮ็ดกิน สำหรับมื้อนี้ยายดาพามาเบิ่งผักมาเบิ่งหญ้านะคะ ผู้ใดสนใจกะกดไลค์กดแชร์ให้ความรู้ผู้อื่นต่อไปก็ได้เด้อค่ะเด้อ กดติดตามนำแน่ค่ะ ด้วยความปรารถนาดีค่ะ มื้อนี้พอแค่นี้เนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ จากยายดานะคะ ปูนาดาราฟาร์มค่ะ